ก็
ได้เป็นปีรับเด้อเลย
บุญใหญ่ครับบุญใหญ่ครับทำบุญกระดูกหาแม่หลวงแสงแก้วครับเนาะ ก็หลังจาก ท่านจากไปหลายเดือนแล้วครับเนาะก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำครับเนาะอันนี้ โต๊ะโผใหญ่ครับเสียครับเสียรถไถครับเนี่ยครับในเสียรถไถนี่ไลฟ์สดไอ้มัดก็ดูได้อะเนี่ย เสียรถไถใหญ่ ครับทำบุญหาครับเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปทำที่วัดกันอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ก็ ชิวๆนั่งกันเป็นหมู่ญาติกันก่อนนะครับ ประมาณนี้
น้าไปไหนครับ
ก็ไหนล่ะ
พูดไปแล้ว
เพลงเบาๆฮะ
วัดไปได้
ไอ้งา ยายถอนว่าอะไร ดูเด็กไปนี่เก็บไปเอาไว้สักหน่อยก็ไว้ย่ำปอเลยกะ
ยังอะ
กระดูกเป็นเก็บไปสักหน่อยกะใส่โกด
กระดูกไป
กระดูกแม่เอาไว้หน่อยก่อนใส่ในใส่สารไว้ก่อน
เก็บ
บอกเก็บไปยังแยกแยกแล้วเลยเพราะนอกจากไปลอยออกไปน้ำเจ้าพระยาลำโพงมันนะ
เอาละ
เก็บไปอะไรยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวถามบัตรเรียนบัตรเรียนคนแย่นะ
อู้ยายถอนได้ยายถอนฮือนะปนานเป็นสร้างอันนั้นปนานนั่นใจเฮานี่เฮาปแม่เฮาไว้สักใหม่เนาะน้อยหนึ่ง
อันนั้นเป็น
เนาะ
นี่เอาไว้ตรงนะ
เออเฮาจะไปบ้านนั้นเนี่ยศาลเนี่ย
อันนี้ไว้ในบ้านนี่
เอาไว้ปีใหม่ผมก็มาไว้ตลอดเออถ้ามีแล้วจะแววน่ะเนาะเสื้อผ้าเปิ่นกับขาดไปละยายถอนบ่ได้นะตั้งฮือเปิ่นไปสู่สวรรค์แป๊บกักเปิ่นไว้ปนานเปิ่นสร้างนั่นปนานเฮาเถียงไงเฮาก็เงียบไปยะเฮาก็เก็บเฮาไว้เอง
ส่วนเขา
ส่วนที่ข้านเถียงคนแก่ อย่างนั้น
ประเทศ
ผมเออผมงานศพแม่นะลูกผมเป็นอยากให้งานจัดงานเปิ่นย้อม
อืม
เปิ่นเอารูปคนแก่รูปสาวๆตอนเปิ่นงามๆกันจีจี
กระดูกก็ปฏิใส่
งามๆเปิ่นบ่ย้อม
อันนี้ไว้ในบ้านนี่อ่ะ
มาใจไม่หลวงแก้วใจใบนี้ของปัญญาจัดงานไหมนะเมา จำเป็นเปลี่ยนตามใจเปิ่นทั้งนี้มันกี่ตักหมอเอ๊ะไปไหนกระดูกเอาไปลอยลอยหมดเอาอีกแล้ว
ก็แล้วกัน โอ้ปฏิคนเก็บอ่ะ
เขาเอาไว้น้อยเนาะไว้เขาสละสลุใหม่เนาะ
กับปฏิเก็บไปไหนมั่วนะ
เออ
มันมีอย่างพออะไร
เออมันเอาแล้ว
น้อยๆกัน
ทำทำพันไก่ดู
เอาอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไรนั่นก็เอา
ก็ก็ก็ไปขอกระดูกเนี่ย
ปุ่นมอนก็ลุเนาะก็ลุมันกะ
อยู่ปืนเงี้ยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปปุ่นเมนอย่างตีรู้เจ้านางอาสนะหันน้องไปไหวกันอยู่
จะไปพอไป
เอา
นี่นี่มาเนี่ยเด็กเนี่ย
อ่ะโอ้โหเขาก็ไว้สักน้อยปอต้องบอกอาทรนะเดี๋ยวอาทรอีกรำคาญป่ะ เออเรื่องของเขาเขาจะเก็บเรื่องของเขาอาทร
ของน่ะ
ไว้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  ไงพอกะ
อันนี้เขาลืมหมดแล้วเนี่ย
สองหรอ
ไป ได้หนังรอในคำละหนังก็แล้ว
อ้าวเขาเลือกไปไหนเหรอ
ล่ะ
เปิ่นเจ้ากระดูกตีว่าจะจะเลี้ยง
เดี๋ยวของน้ำต้องให้ผมหมด
เขานั่ง
ของน้ำนอกเนี่ย
นี่ไง
มีไหนไหนนี่นี่
นี่นี่นี่ ในห้องน้ำก็ขัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสอบกัน ไป
โอ้นี่มีห้อง
เอานี่เลยเพลงฟังเลยจะกดฟังฟังเลย
มีมีใหญ่หมดหรอ หัวเด้อจะได้หัว
นี่เป็นอย่างหรอกกระดูกมันอยู่วัดพูดกระดูกแม่
ปุ่นอัน
เออ
ปุ่นปุ่นนี่เด้อ
เขาจะเก็บไปสักหน่อย
นั่นล็อกกันเด้อ
เขาจะเก็บไปสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวทอนต้องบอกทอนเขาเก็บไปใส่กระเป๋าไว้
เขาใส่หม้ออย่างนี้
เขาใส่หม้อไว้จะเป็นเก็บจะไปโทรหา
ปักนี่จ้ะ
ไปหาไปไหนเอาเรื่องงานเข้า เอาทำได้พอสักเดียว เดี๋ยวไปพอ หม้อกระดูกหม้อกระดูกแม่หายไปไหนหมูสอกหำปุ๊บ เขาไปเขาเป็นคนเก็บไว้กันไง
อยู่จิตอยู่ที่มอ
แต่ตีทุกเจ้านั่นน่ะ โอเค เขาย่ำไปบรรลุยังมีคนอยู่ ทำบุญทำแม่ ป้าสวัสดีครับไปใช่ไปทำบุญทำแม่หลวง ไปได้ของเขา นี่วัดหลวงเมืองปานครับ
ไปหลุมนี่เหรอ
ไหว้ติดตู้เจ้านางอ่ะ เออน้องไปเขาไปไหว้กันน่ะเขาไปสอนอาตีไหน ติดตู้เจ้านางสนะตั้งใจพวกเนี่ย เราเขียนจื่อไปเลยเหรอ เออ
ไปไปหมดหมดนะ
เอาไปเดียวนะแต่นั่นหน่อยไปไปแม่น้ำเจ้าพระยาเอาตึงดูปอที่เหลือๆ
หมดบ้านนั่นเด็ก
แหละ อืม
แล้วก็เพศนี้
เป็นมีเหรอหมดแล้วเหรอตีไปไว้ให้แล้วไอ้ท้อนเอาไปเอาไปไว้ให้
แต่แต่ต้องลงบุญนะคนเฒ่าคนแก่เสียชอบเลย
ผมไม่เลยเอาไว้กันน่ะ
จะเป็นคนเฒ่าคนแก่แล้วไปด้วยกัน
ก็ไว้นี่ไว้ต้องปืนท่านน่ะผมไว้อ่ะ
จำเป็นนะไปด้วยกันนะ
ฮะเอา
เขาแก่ไม่พอไม่ได้อีก ตัวฝนตกอ่ะ
สุดต่างอ่ะผมมาจากนี่เออ
โอ้ยอยู่อยู่ได้กันอยู่กับเพลงเพลง
หลาบจินล้อ กำลังจะเข้าของเพชรเอาโทรมาครับคำเดียวอยู่ยัง ยังเข่งบินเนี่ยกำลังออกกำลังเพชรถึงหรือยังบอกจะเข้าตาก บอกโอ้มากินก่อนแล้วหลับจีนนี่มาผมกินไปเลย
ต้องไหนกันได้ล่ะ
หรอหลอกหลอก
ใกล้เขาเนาะ
โอ้มอยู่ใกล้เหรอ สี่ร้อยกว่าโล ชุดอันแรกไง อยู่ปืนอันแรกน่ะ อยู่ปืนอันแรกน่ะ
สองมนกะกะลากเตียน กะเจอลากแปดปัน ที่ว่าเหลือนี่แหละ ไปยังหมาเข้าบ้านหอนนี่ล่ะ เป็น ฮะ แต่ที่ใหญ่นะเดียว
หลวงมาเอากระดูกแล้วเด้อวันนี้ทำบุญใหญ่หา
ใช่มือเนี่ย ไหน
แถวเนี้ย
ฮะ
อยู่เนี่ย
เขาเขียนชื่อที่แล้วเนี่ย
เออซอกอะไร แถวเนี้ยเขียนชื่อติดอยู่มันไหนวะ
หัวเด้อ ดีดีอ่ะพอละ
การเพ่ ซอมันเขียนชื่อติดอยู่อะ คุณมิกเหรอ
เปิดเป็นได้เลย
น่าจะหุ่นปุ่นมากกว่า มันจะจับได้วันไหนไหนล่ะ น่าจะนี่ก่อน
เอามีที่ล็อกเราเด้อ
ดึงได้ไงดึงเลย
โอ้มันก็รั่ว
แน่นนะ
นี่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 ใจ
นี่มีอ่ะ น่าจะไว้ตรงนี้แหละ
นี่นะมอง
มีมั้งเหรอ พอละเห็นติดอยู่อ่ะ มันก็ มีสังแก้วก็ จืดแล้ววะไหนเอาผมดึงมาหน่อย
แล้วจริงนะ
เดี๋ยวแล้วแม่สังแก้วดีแล้วโอเคไป
เอาไปหมดอ่ะ
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวจะได้จ้ะโอเค
เราไว้อ้อมรู้เนาะ
ไอ้เนี่ยนะนะไอ้เนี่ย เนี่ยคุณตัดเลยเฟ่
รัดเพปะ ตั้งไหนวะเอารัดนี้ได้เนี่ย ไปเต่า <laughs> ครับ ตามหาแม่ตะไคร้ถึงแก้วยอดดี เอาคนอื่นเอาคนอื่นไป ไอ้ช้าก็ตายอะกะ ชาวโว เออ อะไร ไอ้ไหม
กลับไปพอเนาะไอ้คำเป็นนู่นนะ พอพอไม่ได้เป็นร้อยละ มีทีวีกับกาดยะ อ๋อนี่ดาในเยอะไงพอที่พอไหนเลยเขาโยกกันหน่อย มีตั้งเป็นร้อยล่าเลยไอ้ แต่ยัง
นี่ไปนานสวัสดีครับ ไปซ่อหาผมไว้งาเขาเอาไว้ขอซ่อหาเจอ
ลืมกว่าล้าน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้ เย็นเย็นเย็นหนัก
ไปตาที่ไหน
โอ้กูติด
วิหารล่ะ
จะเขียนของนายยัง
หึ อ๋อนี่ หลังจากซ่อมแซมใหม่เนาะ นี่จัวในแปลงใหม่ก็ใหม่กันเก่ากะจวนอ่านเออนั่นหลังคาดูจะจัวนี่มันก่อนมีนี่กะ
กับเขียนอยู่ที่จะเขียนเนี่ยมาตั้งห้างนะ
เนี่ยแต่ก่อนนี่มีจัวกะ
ไปไปคนละอย่างเลยนะ
มีอะไร
โอ้โห โอ้
อ๋อพระมา
ตอนห้าไปก่อนเลย
อืมนี่ จะได้สอบหำปบกะ ฮะ ไปสอบไปไปสอบกันยัง <laughs> ก็หยาอยู่ไหนแน่นี่กูเมาเบียร์แล้วไม่รู้ว่าอยู่ไหนนี่อันนั้นก็เปิดได้เอาไว้ที่ไหนปะแก้ว
ไป
มาละอ่ะพี่ดันคุณยายครับเอาน้องลาเอามาให้แล้วอ่ะไปไปตกนะ <laughs> เออ อ่านี่ญาติพี่น้องครับไปหลวงแสงแก้วเด้อนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวขี้โมงให้
นี่แต่ทอดสดนะเนี่ย เออยูทูบนะเนี่ย
เดี๋ยวจะบอก
ข้างไผ่
ตอนเอากับเขาไหม
เอ้า
ขี้โมงมันเดี๋ยวนี้เขาเอามาเดี๋ยวนี้ อ๋อไปจานกับเขาไหม
อยู่ใต้ใต้เลือดเฮากันต้น
กูนี่หลดเนี่ยก็หาแต่กะ
แล้วก็จะมาตามก่อนเรามาเลี้ยงเพล
เออ ว่านะ
กี่โทได้ก็ ไปเจ๊งเสียงต้นงามยินยินนะ
อันเขาไปบ้านหรอปะได้กลับมาได้เขา
ไปไปไป
เออละไอละไอ พี่เจ้ามายัง
มานะ ตั้งไหนออกไปหน้าเหม็นผม
ลูกบ่าว เยอะเลย
กลับเขาเข้าอยู่
ตาย ก็เขาอยู่ปุ่นเนี่ยแต่กัน แกมึงกำลังอันแกมึงกำน้องไล่สดอยู่เด้อ
แกมัน
จุดถูกบอกคุณแม่เห็นเด้อเรามาเนี่ย
เป็นโจรเรื่อง เมียบุกมันหกสิบบาทเลย ไม่ได้เมียเหมา
การไม่ห่วง เป็นกอกทั้งหลังนะ กอกทั้งหลัง
แต่ว่า ยังมาทำไม ได้การเนาะเออเออ บอกเนาะเขาเขากดบอกคือปอนั้นจดเอาปอเอาปอมามามาหับของกินของตาด้วยนี่
เออ
เออเออบอกปอนั้นแล้ว
เอา
เดี๋ยวอัน นั้นคนหลงยังได้ห้อง
เออก็บอกแล้ว
ไม่เลยกันตามต่างหาก ก็ได้ ตามก็เข้า โอ้นี่
อะไร
ไม่ลงกัน
เจแล้วปีว่าเมื่อเปิ่นตั้งหอบกันนี่หมดอ่ะเดี๋ยวเชิญ
เขียนเจินเจินกันนั่นไปเลยแหละ
เออเออ
เป็นเกมเลย
เดี๋ยวถ้าว่าจะตัน ก็ก็เข้าบุหลงยังได้ห้องกับจัดแห่งสูตรนี้
นั่นกินกันแล้วปะ
กันนั่นน่ะ
เออเป็น ใช่ว่าเป็นจัดเป็นทาแต่ตันก็เข้าหูบุหลงยังต่างหาก
ก็แล้วแต่
แล้วแต่เดียวกัน
แล้วแต่เออ
เดี๋ยวแต่ประเด็นน่ะ
เดี๋ยวกัน
คือเจ้ามาล่ะ
เจ้ามาละเดี๋ยวยังกันกินนี่มากันเจีย
มันล่ะ
ไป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 เดี๋ยวเปิดจะรอสู่ธรรมะบัดต้องไปเตีย
โทรศัพท์เดิมเลย ก็มาแล้วสองคน
นี่เด้อ
เออ บอมดอนโทรศัพท์มาจิม
ต้องเมียเตีย
มาเอามา
มาเดี๋ยวกัน
ไปได้อยู่
น้อยเดี๋ยวมันจะเลี้ยงกันเพนกันเพ่
เออ
จะมาเดี๋ยว
กันเดี๋ยวก็มากัน
ไก่ที่ถูกกระบอกผมเนี่ยอะไรเนี่ย
กี่โมงแล้ว งามหมูมาหลายคน มันห้องหมูมาหลายคน สามสี่คนกี่มีคนหมูรู้
ที่ห้องมาไอเบียร์วอร์ดทั้งนั้น
ฮะ
เบียร์วอร์ดทั้งนั้น
เบี้ยบอดทุกนั้นข้ามวัดวัดมาเดี๋ยว หมูมัน เอ้ยตัวเจ้านี่ไฟไหม้เนี่ยอันเก่ากะ
อันเก่านะ
อันเก่าน่ะ
เดี๋ยวมันตกแต่ง
เอา ติดตัวเจ้านี่มันไหม้นะไหม้นี่อันใดล่ะ
นี่กับเปิ้นแต่เป็นยังไม่มูนี่นะ
เออ มันก่อนเป็นเสาไม้ก็ไปเด่น
เสาเสาปูนเก่าแล้ว
เสาปูนนี่กะ
เออ
อืมจะเป็นยาไหม้ล่ะ
ไม่เนาะ
อืม
ไม่หลังคาคนอากาศมันก็เป็นปูน
อ๋อโค้งนี่โค้งเก่าเนาะ อืม หลังคาใหม่
แต่งใหม่หมดอีเนาะ
อืมมันก่อนเป็นเสาธรรมดาเนาะมันมีไรเนาะ
เป็นนั้นไม้สองจันสามจัน
ฮะ
ก่อนเป็นไม้เป็นนี่เป็นนี่เป็นจัน
อ่าฮะ
ที่ด้านก่อน
นักโทรศัพท์เหียบานอันหนึ่งนะ ไปเอากระเป๋าได้เลือดเมื่อกี้ละ ตั้งกับเมียไปแต่บัตรทั้งนั้น บัตร ยังกับเข้าเหรอเอาไหมนะ
กันนะกันแล้วกับเข้าเดี๋ยวนี้
หายไปเอา อยู่โต๊ะหันไหนนะหายไปเอาเหรอ มีไปเอาสักคนเหรอนะ ต้นไม้ยัง มันจะระบำต้นนะ มันไปไหนลำต้น มาแล้วแต่กับข้าวบ้านเนี่ยมันมีใครไปเอาไม่ได้นะ เดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บนึง ก็แค่นี้